ให้มีชาวนา ห่วงมานาฟังไว้เธอสาวโอ้แม่แก้วสาริกา เรือนหอและปลูกรอกันดา
เรือนหอปลูกรอการดา
ขันมากจะมา ว่าให้สุขเออ
บทกลอนในจังหวะรำวงร่ายรำด้วยกันนะครับ
มาด้วยสีแดงวันนี้ วันอาทิตย์เนี่ยเนาะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แต่สั่งนักหนา มีเมียทั้งทีและขอให้มีชาวนา ห่วงมานา ฟังไว้เธอสาวโอ้แม่แก้วสาริกา เรือนหอและปลูกรอการดา
เรือนหอปลูกรอการดา
ขันมากจะมา ว่าให้สุขเอ่ย
รำวงวอร์มเครื่องกันไปแล้วนะครับเครื่องติดแล้วก็ต้องสามชายาวๆกันไปจ้า ทักทายแม่ค้าแม่ขายบริเวณโดยรอบด้วยนะครับ
พิเศษสำหรับแม่ค้าทุกท่านเลยนะฮะ
จัดไป
เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้ารำวง ใครลงก็คงช้ำใจแม่ค้าคนสวยก็รวยแฟนมากรำวงวางยากเขาก็มาแฟนชายจะจีบแม่ค้าต้องใช้เงินตราจับใจจะจีบรำวงต้องมันคงรำราทุ่มมันเข้าไปไม่ต้องเสียดายเงินทอง เขาว่าติดแม่ค้า เหมือนคนบ้าคนบอก จีบไปก็ไม่ได้กินแม่ค้านาวาเขาพันรนา ตัดขาทันคาเหมือนบุพาแรงกลิ่นคนติดแม่ค้าเหมือนคนบ้ายาฟินไม่ได้ไปหาเหมือนชีวาจะสิ้นวันวันต้องดิ้นเที่ยวไปกินของแพง แม่ค้าแม่ขายสนใจก็แต่เรื่องแบ่ง ลูกค้ ลูกค้าสนใจแต่แก้มแดงแดง ของแพงยังแย่งกันกินคิดจะเจ้าชู้มันต้องสู้จนสิ้นรีติดแม่ค้ามันก็ต้องบ้าบินจำนำให้สิ้นเที่ยวไปกินของแพง เห็นใจเถิดแม่ค้า ลูกค้าอุตส่าห์ลงแรง หมดแบงก็ยอมเสียไปใครห้ามไม่ฟังเพราะว่ากลังแม่ค้าเพราะเวทนาลูกค้าลูกค้าอายให้กอดสักทีก็ยังดีทมไปนึกอยากจะเมาคิดจะเอาเท่าไรแม้ว่าเมาได้รุ่งอรุณเมาเลย เหมาหมดได้ไหมเนี่ย
มีตังค์หรือเปล่าอาจารย์
มีนิดเดียว แม่ค้าแม่ค้า สนใจก็แต่เรื่องแบง ลูกค้า ลูกค้าสนใจแต่แก้มแดงแดง ของแพงยังแย่งกันกินคิดจะเจ้าชู้มันต้องสู้จนสิ้นรีติดแม่ค้ามันก็ต้องบ้าบินจำนำให้สิ้นเที่ยวออกไปกินของแพง เห็นใจเถิดแม่ค้า ลูกค้าอุตส่าห์ลงแรง หมดแบงก็ยอมเสียไปใครห้ามไม่ฟังเพราะว่ากลังแม่ค้าเพราะเวทนาลูกค้าลูกค้าให้กอดสักทีก็ยังดีทมไป นึกอยากจะมาคิดจะเอาเท่าไรแม้ว่าเมาได้รุ่งอรุณเมาหมดเลย
นักร้องสาวของเราทักทายด้านหน้าเวทีกันบ้างในจังหวะโสดกับคุณไม่รักทำไมไม่บอกจ้า
เยอะ เยอะเยอะเยอะ คุณไม่รักทำไมไม่ บอกมาหลอกฉันเล่นทำไม โธ่คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดหรือรักคุณรู้ ผู้หญิงเขารักกันทำไม่แล เชื่อชาเชื่อชาหน้าตกแท้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รักคุณจับขอรักคุณจาก็เพราะปากหวานไม่นายพอฉันลองรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันเหลื คุณไม่รักทำไมไม่ มาลงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณเยอะ เยอะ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  คุณไม่รักทำไมไม่ มาลงมาหลอกฉันเล่นทำไม โธ่คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดแล้วรักคุณรู้ ผู้หญิงเขารักและทำไม่แล เชื่อชาเชื่อแท้ หน้าตบแทนผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกับสาวลักผู้จากกับรับปากหวานไม่นายพอฉันลองรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่ มาลงมาหลอกฉันให้งอยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ
โอเคหมดรอบนะครับประเดิมทักทายกันในรอบหวานกันซะก่อนนะหมดรอบเราเคลียร์เวทีแล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัตรไม่มีตั๋วในรอบธรรมดาราคา 20 บาทก็ลงไปสำรองจับจองกันไว้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเปิดฟอร์กันในส่วนของรอบบัตรธรรมดาเป็นการประเดิมกันในรอบต่อไปนะครับเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะขึ้นมาด้านบนเวทีเราก็ลืม บอกกติกาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเท่าที่เห็นด้านหน้าเวทีนี้ล้วนแล้วแต่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของรำวงเมืองเพชรของเราไม่ต้องบอกก็ทราบกันเป็นอย่างดีแต่เป็นหน้าที่ที่เราต้องบอกสักนิดนึงนะครับวันนี้โดยเฉพาะเนี่ยเราสนุกสนานอยู่ในเขตของอารามวัดฉะนั้นแล้วด้านบนเวทีนะฮะขออนุญาตสงวนในสิ่งเสพติดทุกชนิดไม่ให้ถือขึ้นมาด้านบนนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์ทุกชนิดรวมถึงบุหรี่ยาสูบไม่ว่าจะเป็นบุหรี่มวนบุหรี่ใบจากบุหรี่พอร์ตไฟฟ้าต่างๆไม่นำขึ้นมาสูบด้านบนเวทีนะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นนี่เจ้าหน้าที่จะต้องมาสะกิดเตือนแล้วก็นำสิ่งของเหล่านี้ลงกันไปด้านล่างซะก่อนฉะนั้นอย่าให้เสียจังหวะในการร่วมสนุกนะครับจะสูบบุหรี่จับด้านล่างจะให้เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องถือขึ้นมาด้านบนเวทีค่ำคืนนี้พิเศษสุดนิดหนึ่งนะครับวันนี้มีนักร้องหนุ่มรูปหล่อนะครับน้องซีจากทีมงานแสนรักชูดวงมาร่วมสนุกสนานอยู่กับพวกเราด้านบนเวทีนะครับเดี๋ยวก็อยู่ร่วมกันร้องบ้างเคาะชิงฉาบกันไปตามสไตล์นะครับซีบอกว่าคืนนี้ว่างงานมาอยู่แถวๆนี้ยังไงนะต่อเรียกใช้นะแล้วก็เลยบอกว่าซีเองบอกพี่เองนะแต่พี่เรียกทั้งคืนแน่ๆนะครับผมนะ แล้วก็สวัสดีทักทายคุณแม่น้องซีด้วยนะครับนี่เจอกันนะเป็นสมาชิกชมรมนักเต้นผู้สูงอายุด้วยกันผมเป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะวันนี้มาเจอกันนะ <laughs> ฟอเวทีรำวงแล้วก็แฟนๆนักรำหลายๆท่านอาจจะเอ่ยชื่อเอ่ยนามไม่ครบนะครับคุ้นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราได้ขึ้นมาสนุกสนานทักทายด้วยกันด้านบนเวทีช่วงนี้ที่ชวนคุยไม่ใช่อะไรให้เวลาพี่ๆได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันให้ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะได้เปิดฟอร์ขึ้นมาร่วมสนุกเพลงแรกพร้อมๆกัน1รอบเนี่ยเราจัดสนุกสนานกัน3เพลงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเล่นไปก่อนพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยยังซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวได้ขึ้นมา2เพลง2เพลงครึ่งเดี๋ยวจะขาดทุนนะฉะนั้นแล้วประเดิมในรอบแรกนี้จะได้สนุกสนานครบถ้วนกันทั้ง3บทเพลงนะครับในช่วงแรกๆเราก็สนุกสนานเปิดฟอร์บรรยากาศของบทเพลงลูกทุ่งย้อนยุคกันเยอะๆกันซะก่อนนะครับอันแบบว่าลำกันให้อิ่มก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้เวลาหลังจาก4 ทุ่มเป็นต้นไปนี่ก็เราค่อนข้างจะเข้มข้นในบรรยากาศของบทเพลงสตริงร่วมสมัยเอาใจวัยรุ่นหนุ่มสาวสายย่อสายแดนกันแน่นอนนะครับในรอบบัตรธรรมดาเปิดฟอร์กันนะครับ เพลงแรกในจังหวะตะลุงนะครับเต้นตะลุงด้วยกันกับสาวนาสั่งแฟนครับ
ใครมีบัตรเชิญด้านบนนะคะ หากมีเวลามาเยี่ยมบรรดาบ้านนาพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัวได้กินไข่ดาวสดสดกับข้าวหอมหอมฟุ้งฟุ้งอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงปูเจอสาวงามส่งอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ดูมาค่ะมีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาเสียงผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับไปยามน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน ยก เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมา5 ปีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเงอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
ไปฟ้อนสวยๆกันต่อในจังหวะรำวงจ้า เฮ้เฮ้ เจ้าจ้า ยนยาเล ยนละมยนยาเลจิตใจว่าเวไม่รู้จะเร่ไปหาใคร จะซื้อเพลยวนที่สายย้อนย้อนมาให้น้องนอนเช้าไปเย็นไกว เรือบินไรยุง มายุงมาไกล จะคอยพัดไกวไม่ยุง บินมา เชิบเชิบ ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียสา อุราจะแย้มเธอก็ไม่แย้มจะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มแล้วมองหน้า ยามมาเธอยิ้มมาตาสะดุดหัวนอน เจ้าช่อมาลีคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะใช่มาแดงยอเดินไปไหนแล้วผู้ชายติดล้อเรื่องเอ๋ยใบยอใจคุณพ่อ ขอทำเมีย แจ่มละจึงนาการดางามตาจึงแม่ขวัญใจคืนนี้และฉันมีความสุขสนุกเรื่อเริงหรือไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวและขอลูกสะใภ้ไล่แม่สักคนหาลูกสะใภ้ก็ สักคน ไปกันต่อในจังหวะโซนครับไม่รักแกล้งลองเรียนเชิญ
ต้องดูสินะอกใครไม่พังเธอทำให้ฉันว่าคลั่งไคล้ ทำมารยาว่ารักจับใจนะที่ไหน ไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก จะเอาอะไรละทูลให้ฉันนั้นโอ้เธอทำฉันแช่ชอบ เที่ยวโฆษณาว่าฉันกิ๊กก๊อกละโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก ต้องดูสิละโอ้ใครไม่หักเธอมีที่รักนักเรียนนอก มาเดินควงให้ฉันช้ำชอกละโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก เยอะไป ต้องดูสิละโอ้ใครไม่พักเธอทำให้ฉันว่าข้างไทย ทำมายาว่ารักจับใจและที่ไหนไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก เอาโยกว่าจะเอาอะไรละทูลให้ฉันนั้นโอ้ยังทำฉันแทบช็อก เที่ยวโฆษณาว่าฉันกิ๊กก๊อกละโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก คือต้องดูสิละโอ้ใครไม่หักเธอมีที่รักนักเรียนนอก มาเดินควงให้ฉันช้ำชอกละโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก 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 หมดรอบชาขอบคุณครับ
สาวๆด้านหน้าเวทีจะมาส่งสัญญาณส่งซิกให้กับนักร้องหนุ่มผมไม่ได้นะวันนี้แหมพอมีหนุ่มๆมานี่มองกระดีกระดากันหน้าดูเลยหมดรอบเคลียร์เวทีกันไปเดี๋ยวเราคุยกันนิดนึงเลยครับรอบหน้านี้เราสนุกสนานกันในสิทธิ์ของบัตรเหมาที่ถูกส่งขึ้นมานะฮะในส่วนของบัตรเหมานี่ระบุมาในรายชื่อของบทเพลงสตริงร่วมสมัยเราก็ไม่ขัดใจกันนะครับขอเพลงสตริงเราก็จัดให้แต่ว่าขอความร่วมมือรักษาบรรยากาศรักษากติกาด้านบนเวทีไว้ด้วยเน้นย้ำว่าในส่วนของสิ่งของมึนเมาทุกชนิดนะครับเหล้าเบียร์บุหรี่ยาสูบไม่ถือขึ้นมาด้านบนเวทีนะในระหว่างที่เราสนุกสนานกันอยู่นี้ถ้าเกิดว่าเราเหลือบเห็นว่าใครฝ่าฝืนกติกาเอาเบียร์ขึ้นมาดื่มเอาบุหรี่ขึ้นมาสูบในดนตรีหยุดเลยนะหยุดเคลียร์เวทีตรงนี้กันก่อนแล้วก็เราจะเป็นต้นเหตุพาให้เพื่อนๆนี่เสีย feel เสียบรรยากาศกันด้วยฉะนั้นแล้วสนุกสนานด้วยกัน1รอบ3เพลงวางสิ่งของเหล่านี้ไว้ด้านล่างก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมฟอร์ของเราด้วยนะฮะเรามาเริ่มในบรรยากาศของรอบบัตรเหมาจากผู้ใหญ่ใจดีดังต่อไปนี้นะครับเริ่มที่นางรำหมู่ที่4ขอเพลงสวยขยี้ใจ เมลอนแล้วก็ลืมฮูดซิปมา3เพลงเดี๋ยวจัดให้ทั้ง3เพลงเลยนะครับ FC ของเพชรโสภามอบให้กับน้องเดียนะครับผม FC น้องลูกปลาเพชรโสภาเหมามาจำนวน7ใบด้วยกันนะครับนายจันทูลนะครับมอบให้กับน้องจิ๊บจันดารามา1ใบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับอันนี้ FC น้องครีมจันดาราจาก Facebook นิรันดร์นะหรือว่าคุณมอสนั่นเองขอบคุณคุณมอสครับFC จันดารา FC ของน้องกุ๊บกิ๊บจากคุณพ่อสนั่นหนองปรงครับผม FC น้องเกรซจากคุณพ่อสนั่นหนองปรงนะครับน้องเกรซจันดารานั่นเองแล้วก็อีกหนึ่งใบมาจาก FC คนขับรถจันดาราดูสินี่มี FC ทั้งคณะนางรำมียันคนขับรถนะครับไม่รู้ว่าเจ้าของวงจะมี FC กับเขาด้วยเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยนะ FC คนขับรถก็มีมาเอาละ ขอเพลงสตริงก็จัดกันไปนะครับเริ่มต้นกันด้วยสวยขยี้ใจตามระบุนะจ๊ะ
เรียนเชิญแล้วกันนะครับผมท่านใดที่อยากร่วมสนุกพวกเรานะฮะบัตรเหมารอบนี้เลเข้ามาจ้าเลเข้ามา เอ้า
น้อยไม่ยอดใจ
เอวมา โยกไว้สายไว้แล้วกันนะครับผมสำหรับบัตรเหมารอบนี้นะฮะ ท่านใดอยากขึ้นมาร่วมสนุกเรียนเชิญได้แล้วกันนะครับผม ชุดเฮ้ เฮ้ เชิญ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  จัดให้ตามขอบัตรเหมาแล้วกันนะครับผมสำหรับผลงานเพลงนี้นะฮะ เอ้าเมรอนเมรอนจ้า เอาไปค่ะไปค่ะ เพื่อนฉันคนนี้มันชื่อเอเมเอาใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้เคียงเดียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่คนเดียวเอาแหละคืนนี้ไม่เซต้องเล่นแน่ๆเชียว
เยอะ
ส่งเธอไปแล้วไม่เลยตาแลนแดนแดนเธอบอกคืนนี้อยากได้แฟนและนี่ต้องทำยังไง กูสาวก็มากูซีก็มาลงไวๆเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เยอะเยอะเยอะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เยอะเยอะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิโว้
มันต้องอย่างนี้สิวะ โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็เรื้อนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่นั้นกูร้อนตามแล้ว โอ้ยมาแล้วก็คันหูอะไรหยุกหยิกอยู่ในรูเดี๋ยวเอาละ ราถูกยังลืมส่งซิบเลยได้ไหมเมื่อวันยังร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่แล้ว
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมลอนเมลอนเลย เมรอนอีเมลอนเมลอนเลยเยอะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาละผมชอบหมาละคุณชอบไหมอะมันต้องเป็นลองตอบที่จอยเวลาแทงเล่นนะผมก็ใส่อะเวลาแทงเมลอนนะผมอยากกดอะหมายถึงกดไรอะเชิญญาติกันหูดูชัดที่จะเอ้าสักทีได้ไหมโอ้ยที่นางน้อยละเสือท้องน้อยผมนับแบงค์พันมันนับแบงค์ร้อยเต้นนอนเอวผมนี่กับอ้อยอยากจะเมลอนมาซอยซอยแล้วก็หันแล้วหันแล้วก็ซอยอะเซเลกาไปเซเลกาไปแล้วไปจีเน็ตแล้วไปจีเน็ตอย่าชวนเมลอนมาซอย
โอ้ย เมรอนอีเมลอนเมลอนเลย เมรอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ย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 
เมรอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เยอะเยอะเยอะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เยอะเยอะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิ
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เฮ้ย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  พิเศษสำหรับสาวๆที่งานเพลงแล้วกันนะครับผมลืมหูซิบจ้า Let's go เฮ้ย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 
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หุ่นมาโชว์คือข้าวแท้น้ออายสมอยากอายตอนเว่าน้ำผู้สาวสมอยากอายตอนเว่าน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาเพราะคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนะ เยอะ โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เยอะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูตาโชคือข้างแท้น้อยสมอยากอายตอนเว้านำผู้สาวสมอยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อง โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นปตาตั้งเมืองพรคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้เพราะคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนา
ลืมรูดซิปไม่ว่านะโอ้โหขอบเยินมาเชียว
โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  ขอแก้อีกอย่างไม่ได้ย้วยอย่างเดียวนะขึ้นลาด้วยแหละ
ไม่มีตังค์ซื้อใหม่มาบอกได้นะฮะ
ยังไงสิ
เพราะว่าไม่มีตังค์เหมือนกัน
เออ
เชิญเชิญ หมดรอบจ้าขอบคุณครับ
จะบอกว่าจริงๆไม่ได้ลืมหรอก
เหรอ
ตั้งใจไม่รูด
นั่นแน่
ก็ลมมันเย็นเนี่ยธรรมดาเลย
อ่อยทางอ้อมซะด้วยนะ
<laughs> อ้าวสนุกสนานกันแต่หัววันเลยนะหมดรอบเรารักษากติกาเคลียร์เวทีกันนะครับเคลียร์เวทีกันแป๊บหนึ่งแล้วก็สำรวจตัวดูว่าที่ตัวนี้มีบัตรมีตั๋วกันอยู่ดีแล้วหรือยังนะครับถ้ามีก็เดี๋ยวเอาขึ้นมาใช้กันถ้ายังไม่มีแล้วแล้วก็คณะกรรมการพร้อมที่จะจำหน่ายให้กับทุกท่านอยู่นะครับด้านหน้าเวทีนะครับในค่ำคืนนี้ทางพวกเรานะครับรุ่งอรุณ Entertainment ก็ต้องขอบพระคุณคณะฝ่ายจัดไปอย่างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หนูพี่มดดำพี่อ๋อแล้วก็พี่เอกด้วยนะที่